สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนศรีจอมทองอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรายังเรียนที่บทที่ 5 นะคะ เรื่องการคูณค่ะ วันนี้เราจะเรียนในหัวข้อที่ 5.4 การคูณจำนวน 1 หลักกับจำนวน 1 หลักค่ะ สอนโดยคุณครูวันเพ็ญเวี่ยวบรรจงนะคะ จุดประสงค์ในการเรียนวันนี้นะคะ นักเรียนสามารถหาผลคูณของจำนวน 1 หลักกับ 2 และ 3 โดยใช้สูตรคูณแม่ 2 และสูตรคูณแม่ 3 ได้นะคะ นักเรียนดูนะคะ มีมะนาวกี่จาน จานละกี่ผล มีมะนาวทั้งหมดกี่ผลคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ มีมะนาว2จาน 1 จาน 2 จานนะคะ จานละ 6 ผล 1 2 3 4 5 6 นะคะ จานละ 6 ผล ดังนั้นมีมะนาวทั้งหมดกี่ผลคะ ค่ะ 12 ผลนะคะ ฉะนั้นเราเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณได้อย่างไรคะนักเรียน สามารถเขียนได้ด้วย มีจาน2ใบนะคะ แบ่งเป็น2กลุ่มนะคะ อยู่ข้างหน้าก็คือ 2 จานละ 6 ผล หรือสมาชิกของแต่ละกลุ่มมีอยู่ 6 นะคะ ฉะนั้นเวลานักเรียนเขียนให้เขียนจำนวนกลุ่มอยู่ข้างหน้า แล้วสมาชิกในกลุ่มอยู่ข้างหลัง ฉะนั้น2คูณ6เท่ากับเท่าไหร่คะ 12 นะคะ ดังนั้น 2 หมายถึงจำนวนกลุ่มค่ะ ส่วน 6 หมายถึงจำนวนสมาชิกในกลุ่มนะคะ ส่วน 12 คือจำนวนสมาชิกทั้งหมดนะคะ เอาอีกรอบหนึ่งนะคะ2หมายถึง2จาน2หมายถึงจำนวนกลุ่ม มะนาวในจานจานละ6ผล หมายถึงจำนวนสมาชิกของแต่ละกลุ่ม ในแต่ละกลุ่ม แล้ว มะนาว2จานนำมารวมกันนะคะมาคูณกัน หมายถึงจำนวนสมาชิกทั้งหมดนะคะ ต่อไปดูตัวอย่างที่2ค่ะ มีลูกพลับกี่จานคะ จานละกี่ผล แล้วก็มีลูกพลับทั้งหมดกี่ผล มีลูกพลับอยู่2จาน จานละ5ผล 1 2 3 4 5 5ผลนะคะ มีลูกพลับทั้งหมดนะคะทั้งหมดก็คือเอามารวมกันทั้ง2จาน มีทั้งหมด10ผล เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรคะ2จานหมายถึง2กลุ่ม กลุ่มละเท่าไหร่มีสมาชิกในกลุ่มเท่าไหร่5ดังนั้นเวลาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ นะคะ ก็คือเอา2คูณด้วย5นะคะ2คูณด้วย5เท่ากับ10นะคะ เหมือนเดิมค่ะ2หมายถึงจำนวนกลุ่ม5หมายถึงสมาชิกในกลุ่ม10หมายถึงจำนวนสมาชิกทั้งหมดนะคะ จากที่คุณครูยกตัวอย่างมา2ตัวอย่างนะคะ จะเป็นการจัดสิ่งของต่างๆเป็น2กลุ่ม กลุ่มละเท่าเท่ากัน เป็นการนำ2ไปคูณกับจำนวนของสิ่งต่างๆดังนี้นะคะ มาดูตัวอย่างค่ะ มีกี่กลุ่มคะ2กลุ่มแต่ละกลุ่มมีเท่าไหร่คะแต่ละกลุ่มมี1ฉะนั้นแทนด้วยประโยคสัญลักษณ์การคูณก็คือ2กลุ่ม กลุ่มละ1นะคะคูณด้วย1เท่ากับ นั่นหมายถึง1บวกกันกี่ครั้งคะ2นะสมาชิกในกลุ่มเท่ากันบวกกัน2ครั้งก็จะเท่ากับ2ต่อไปอันนี้ก็2กลุ่มเหมือนเดิมใส่2กลุ่มอยู่ข้างหน้าแต่ละกลุ่มมีเท่าไหร่คะมี2ฉะนั้นคูณด้วย2เท่ากับนะคะถ้าเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็คือสมาชิกในกลุ่ม มี กลุ่มละ2 2บวก2เท่ากับ4นะคะ ต่อไป ตัวอย่างที่ 3 มี 2 กลุ่มเหมือนเดิม กลุ่มละ 3 นะคะ ฉะนั้นก็2คูณ3หมายถึงอะไรคะ หมายถึง 3 บวกกันกี่ครั้งคะ 2 3 บวกกัน 2 ครั้งนะคะ 3 บวก 3 เท่ากับ 6 หรือ2คูณ3เท่ากับ 6 นะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้ก็มี 2 กลุ่มเหมือนเดิม กลุ่มละ 4 นะคะ 2 ของ 4 นะคะ ฉะนั้น 2 กลุ่มของ 4 คูณด้วย 4 นั่นหมายถึง 4 บวกกัน 2 ครั้งนะคะ 4 บวกกัน 2 ครั้ง ก็เท่ากับ 8 หรือ2คูณ4ก็เท่ากับ 8 นะคะ ต่อไป 2 กลุ่มเหมือนเดิมนะคะ เขียน 2 กลุ่มเหมือนเดิม กลุ่มหนึ่งมีเท่าไหร่คะ มี 5 นะคะ ก็คูณด้วย 5 นั่นหมายถึงถ้าเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกก็คือ 5 บวก 5 นะคะ บวกกัน 2 ครั้งก็จะเท่ากับ 10 หรือ2คูณ5เท่ากับ 10 นั่นเองนะคะ นั่นหมายถึง เห็นไหมคะ 2 2 2 2 2 นะคะ แต่ละกลุ่มนะคะ มี 2 กลุ่มและแต่ละกลุ่มมีจำนวนเท่าเท่ากันนะคะ อย่างเช่นนี้ก็มี 2 2 3 3 4 4 5 5 นะคะจำนวนแต่ละกลุ่มเท่าเท่ากัน นั่นหมายถึงเป็นการนำ2ไปคูณด้วยจำนวนสิ่งของนั้นๆจำนวนสิ่งของนั้นๆ อย่างเช่นตรงนี้มี 1 ก็คูณด้วย 1 2คูณ1เท่ากับ 2 อันนี้นำ2 2 กลุ่มไปคูณด้วยจำนวนนั้นๆ ก็คือ 2 สมาชิกในกลุ่ม 2 ก็ 2 คูณด้วย 2 เท่ากับ 4 2 2 4 นะคะ ต่อไปข้อนี้ก็เหมือนกันนะคะ มี 2 กลุ่มนำ2ไปคูณด้วยจำนวนสมาชิกในกลุ่มก็คือ 3 คูณด้วยจำนวนสิ่งของนั้นๆ เท่ากับ 6 ต่อไป2คูณ4ก็หมายถึงมี 2 กลุ่ม แต่ละกลุ่มมี 4 นะคะ ฉะนั้น2คูณ4เท่ากับ 8 นะคะ ต่อไป2คูณ2กลุ่มก็คือนำ2มาคูณด้วยจำนวนสมาชิกในกลุ่มก็คือคูณด้วย 5 2คูณ5เท่ากับ 10 ฉะนั้นการนำ2ไปคูณ เห็นไหมคะ 2 2 ข้างหน้าเนี่ย 2 กลุ่มนะคะ คูณด้วยจำนวนสิ่งของนั้นๆ เราเรียกว่าสุคุณแม่ 2 เห็นไหมคะ 2 เท่ากันหมดเลย 2 กลุ่มเท่ากันนะคะ เรียกว่าแม่สุคุณแม่ 2 นั่นเองนะคะ สูตรคูณแม่ 2 ผลคูณจะเพิ่มขึ้นทีละ 2 2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 ฉะนั้น 2 เพิ่ม 2 ก็เป็น 4 4 เพิ่มอีก 2 ก็เป็น 6 6 เพิ่มอีก 2 ก็เป็น 8 8 เพิ่มอีก 2 ก็เป็น 10 ฉะนั้นสูตรคูณแม่ 2 ผลคูณเพิ่มขึ้นทีละ 2 ต่อไปดูตัวอย่างต่อไปค่ะ การจัดสิ่งของเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกันเป็นการนำ2ไปคูณกับจำนวนสิ่งของต่างๆ เห็นไหมคะ 2 กลุ่มเหมือนเดิม แต่ละกลุ่มมี 6 ฉะนั้นคูณด้วย 6 หรือถ้าจดปัญหาถ้าจด ประโยคสัญลักษณ์การบวกก็จะเอา 6 บวกกัน 2 ครั้งนะคะ เท่ากับ 12 ข้อนี้ก็เหมือนกันนะคะ 2 กลุ่ม คูณด้วยแต่ละกลุ่มมี 7 ก็2คูณ7หรือ7บวก7เท่ากับ 14 อันนี้ก็ 2 กลุ่มเหมือนเดิมนะคะ คูณด้วย 8 เพราะแต่ละกลุ่มมี 8 นะคะ หรือ8บวก8 2 ครั้ง เท่ากับ 16 นะคะ ต่อไป อันนี้ก็ 2 กลุ่มเหมือนกันนะคะ 2 กลุ่มนะคะ2 กลุ่มแต่ละกลุ่มมี 9 มีสมาชิก 9 นะคะ ฉะนั้น2คูณ9เท่ากับ9บวก9เท่ากับ 18 นะคะ นะคะ เป็นการนำ2ไปคูณกับจำนวนนั้นๆ 2 หมดเลยนะคะ นี่มีสมาชิก 6 ก็คูณด้วย 6 เท่ากับ 12 มีสมาชิก 7 ก็คูณด้วย 7 เท่ากับ 14 มีสมาชิก 8 ก็คูณด้วย 8 เท่ากับ 16 2คูณ9 อันนี้มี 9 เท่ากับ 18 2 6 12 2 7 14 2 8 16 2 9 18 นะคะ นั่นหมายถึงสูตรคูณแม่ 2 นั่นเอง 2 อยู่ข้างหน้าก็หมายถึงสูตรคูณแม่ 2 นะคะ สูตรคูณแม่ 2 ก็คือนำผลคูณเพิ่มขึ้นทีละ 2 12 เพิ่มอีก 2 ก็เป็น 14 14 เพิ่มอีก 2 ก็เป็น 16 16 เพิ่มอีก 2 ก็เป็น 18 นะคะ 2 อยู่ข้างหน้านะคะ เรียกว่าสูตรคูณแม่ 2 2 กลุ่มนะคะ ต่อไป ดูตัวอย่าง สาลี่มีกี่กล่อง กล่องละกี่ผล มีสาลี่ทั้งหมดกี่ผลคะ มีสาลี่ทั้งหมด 1 2 3 3 กล่อง แต่ละกล่องมี 2 ผล มีสาลี่ทั้งหมด 6 ผล นะคะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็คือ 3 กลุ่ม สาลี่มี 3 กล่อง ก็หมายถึง 3 กลุ่ม แต่ละกลุ่มมีสมาชิกอยู่ 2 ก็คูณด้วย 2 เท่ากับ 6 นะคะ 3 คูณ 2 เท่ากับ 6 นั่นหมายถึง3คูณ2ก็จะเท่ากับ2บวกกันกี่ครั้งคะ3ครั้งเห็นไหมคะ1 2 3ฉะนั้น2บวกกัน3ครั้งเท่ากับ6ดังนั้น3คูณ2เท่ากับ6นั่นเอง ต่อไปตัวอย่างที่2ขนมถ้วยมีกี่จานคะ มีจานละกี่ถ้วย และมีขนมถ้วยทั้งหมดกี่ถ้วยคะ เอาละค่ะมีขนมถ้วย3จาน1 2 3 3จานจานละ4ถ้วยนะคะเนี่ย1 2 3 4จานละ4ถ้วยมีขนมถ้วยทั้งหมด12ถ้วยนะคะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณก็คือจำนวนกลุ่มอยู่ข้างหน้าก็คือ3กลุ่ม สมาชิกในกลุ่มมี4นะคะฉะนั้น3กลุ่มของ4นั่นเอง3คูณ4เท่ากับ12นั่นหมายถึง3คูณ4ก็คือนำ4บวกกันกี่ครั้งคะ4บวกกัน3ครั้งเท่ากับ12ดังนั้น3คูณ4เท่ากับ12นะคะ เอาละค่ะ การจัดสิ่งต่างๆเป็น3กลุ่มกลุ่มละเท่าเท่ากันเป็นการนำ3ไปคูณกับจำนวนสิ่งของ ต่างๆนะคะของสิ่งต่างๆมาดูค่ะ แบ่งเป็นกี่กลุ่มคะ3กลุ่มแต่ละกลุ่มมีเท่าไหร่คะมี1ก็คือคูณด้วย1นะถ้าเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกก็คือ1บวกกัน3ครั้งนั่นเองเท่ากับ3ต่อไปอันนี้ก็3กลุ่มเหมือนเดิมแต่ละกลุ่มมีเท่าไหร่คะมี2ก็คูณด้วย2เท่ากับ2บวก2บวก2เท่ากับ6นะคะ อันนี้ล่ะคะ3กลุ่มเหมือนเดิมแต่ละกลุ่มมีเท่าไหร่คะมี3นะคะบอกว่า เป็นการนำ3ไปคูณกับจำนวนของสิ่งต่างๆเนี่ยเห็นไหมคะ3กลุ่มจำนวนของสิ่งต่างๆมี3มีกลุ่มละ3ก็คูณด้วย3เท่ากับ9อันนี้ล่ะคะ3กลุ่มเหมือนเดิมคูณด้วยแต่ละกลุ่มมีเท่าไหร่คะมี4 3คูณ4เท่ากับ12นี้ก็เหมือนกันนะคะมี3กลุ่มแต่ละกลุ่มมี5เรียกว่า3กลุ่มของ5ก็คือ3คูณ5หรือประโยคสัญลักษณ์การบวกก็คือ5บวกกัน3ครั้ง1 2 3 5บวก5บวก5นะคะเท่ากับ15นะคะ ดังนั้น การนำ3ไปคูณกับจำนวนของสิ่งต่างๆ เห็นไหมคะ ข้างหน้าเป็น 3 หมดเลย คูณกับของสิ่งต่างๆนะคะ แต่ละกลุ่มไม่เหมือนกันนะคะ3คูณ1เท่ากับ 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 หมายถึง สูตรคูณแม่ 3 นั่นเองนะคะ มาดูต่อค่ะ สูตรคูณแม่ 3 ผลคูณเพิ่มขึ้นทีละ 3 เห็นไหมคะ 3 เพิ่มอีก 3 เป็น 6 6 เพิ่มอีก 3 เป็น 9 9 เพิ่มอีก 3 เป็น 12 12 เพิ่มอีก 3 เป็น 15 เห็นไหมคะ ผลคูณเพิ่มขึ้นทีละ 3 ต่อไปค่ะ เหมือนเดิมนะคะ 3 กลุ่มเหมือนเดิมค่ะ แต่ละกลุ่มมี 6 ฉะนั้น 3 ของ 6 3 กลุ่มของ 6 ก็คือ3คูณ6เท่ากับ 18 อันนี้ก็ 3 กลุ่มเหมือนเดิม แต่ละกลุ่มมี 7 ก็3คูณ7เท่ากับ 21 ทั้งหมด 21 อันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ 3 กลุ่มคูณด้วยกลุ่มละ 8 นะ หมายถึง 8 บวกกัน 3 ครั้งเท่ากับ 24 นะคะ ต่อไปค่ะ นี่ 3 กลุ่มเหมือนเดิมคูณด้วย 9 หรือ 3 บวกกัน9 บวกกัน 3 ครั้งเท่ากับ 27 3 9 27 นะคะ เอาละค่ะนำ3ไปคูณด้วยจำนวนของสิ่งต่างๆนะคะ นี่ของสิ่งต่างๆมีอยู่ 6 ก็คือ3คูณ6ของสิ่งต่างๆมีอยู่ 7 ก็3คูณด้วย 7 3 กลุ่มของสิ่งต่างๆมี 8 ก็คูณด้วย 8 เท่ากับ 24 3คูณด้วย 9 เท่ากับ 27 ฉะนั้น 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 27 นะคะ 3 ข้างหน้าเป็นกลุ่มเท่าๆกันนี้นะคะ เรียกว่าสูตรคูณแม่ 3 นะคะ สูตรคูณแม่ 3 ผลคูณเพิ่มขึ้นทีละ 3 18 เพิ่มอีก 3 เป็น 21 21 เพิ่ม 3 เป็น 24 24 เพิ่มอีก 3 เป็น 21 นะคะ เรียกว่าสูตรคูณแม่ 3 นะคะ วันนี้สิ่งที่ได้เรียนรู้นะคะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้ก็คือ 2 คูณกับจำนวน 1 หลัก หาผลคูณได้ด้วยใช้แม่สูตรคูณแม่ 2 ผลคูณเพิ่มขึ้นทีละ 2 ต่อไป 3 คูณกับจำนวน 1 หลัก หาผลคูณได้ด้วย ใช้แม่สูตรคูณแม่ 3 ผลคูณเพิ่มขึ้นทีละ 3 ฉะนั้นวันนี้ให้นักเรียนท่องแม่สูตรคูณแม่ 2 และแม่สูตรคูณแม่ 3 นะคะ แม่ 2 2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12 2 7 14 2 8 16 2 9 18 นะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะคูณกับจำนวน 1 หลักเท่านั้น ส่วนแม่ 3 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 27 นะคะ วันนี้ให้นักเรียนไปท่องแม่สูตรคูณแม่ 2 กับแม่ 3 ให้ได้นะคะหลังจากท่องแม่สูตรคูณเสร็จเรียบร้อย ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนหน้า 255 ถึงหน้า 256 ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า 255 ถึง 256 ลงในสมุดนะคะ จะได้เป็นการฝึกเขียนด้วยนะคะ หลังจากเสร็จในหนังสือเรียนนะคะ ที่ทำลงในสมุดเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดต่อเลยนะคะ ให้ทำแบบฝึกหัดหน้า 161 ถึงหน้า 163 นะคะ นักเรียนอย่าลืมท่องแม่สูตรคูณ แม่ 2 และแม่ 3 นะคะ เพื่อเวลาทำแบบฝึกหัดนักเรียนจะได้ทำคล่องขึ้นนะคะ โดยไม่ต้องไปเปิดแม่สูตรคูณดูนะคะ ฉะนั้นคุณครูก็ขอฝากพวกเราเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ